ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู เครื่องมือเครื่องใช้เกี่ยวกับสมัยโบราณนะที่เขาทำกัน อันนี้นะฮะ นี่พวกเราเคยเห็นเคยทันไหมเนี่ยว่านี่คืออะไร นี่นะฮะ คนไทยผมไม่รู้นะว่านี่คืออะไร แต่คนอีสานเขาเรียกอิ่วเนี่ย ระบบการทำงานของมัน เนี่ยเป็นอย่างนี้นะเนี่ย อันนี้มันหายากแล้วนะทุกวันนี้ไม่มีแทบจะไม่มีใช้กันแล้วนะไม่เห็นกันแล้ว นะ เสร็จแล้วเราก็มาดูนี่ต่อ นะฮะ เห็นไหมเคยเห็นไหมเนี่ย เครื่องมือทำมากินสมัยโบราณทั้งนั้นนะ เนี่ย เวลาเขาทำเกี่ยวกับ ไหมกับด้ายกับอะไรมาเนี่ยเขาจะใช้ตัวนี้ปั่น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 นะฮะ ให้พวกเราได้ดูก่อน เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีดูกันแล้วนะ มันหมดกันแล้วมันไม่มีแล้ว นะฮะ เขาปั่นเขาดึงมันมาเนี่ยเขาจะปั่นอย่างนี้ เนี่ย จะเป็นนี้ แล้วก็ปั่น เนี่ยปั่นอย่างนี้นะ เห็นไหม ทุกวันนี้แทบจะไม่มีแล้วนะ ไม่ได้หาดูได้ง่ายๆแล้วนะ ครับคลิปนี้ก็ฝากแค่นี้ก่อนนะฮะเอาไว้กันเจอคลิปหน้านะ ครับขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ